ทำไมแฟชั่นดีไซเนอร์ต้องวาด sketch design ให้ออกมาดูสมจริง ก็เพราะว่าภาพใน sketch design นะคะ เราจะใช้สื่อสารกับทั้งลูกค้าแล้วก็ทีมงานที่จะมาตัดเย็บให้เราค่ะ เพราะฉะนั้นความสมจริงที่ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ถ้าเกิดว่าเนื้อผ้าที่เราใช้นะคะ เป็นเนื้อผ้าที่เราต้องการให้มีความแข็ง แล้วก็ทำเสื้อออกมาแล้วดูเป็นเป็นโครงที่เป็นทรงตรงๆแข็งๆแบบเนี้ย มันก็ต้องแข็งเพื่อจะได้มั่นใจว่าลูกค้าหรือว่าทีมงานทีมช่างตัดเย็บนะคะ เข้าใจตรงกันในสิ่งที่เราคิดค่ะ ทีนี้เวลาที่เราวาดนะคะ เราจะต้องอ้างอิงจากเนื้อผ้าที่เราจะใช้เป็นหลักค่ะ ว่าเนื้อผ้าที่เราต้องการใช้เนี่ย ตัวเนื้อผ้ามันมีลักษณะอย่างไร แล้วเราก็นำมาวาดให้ออกมาใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการหรือว่าใกล้เคียงกับดีไซน์หรือไอเดียที่อยู่ในหัวเรามากที่สุดค่ะสำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ที่อาจารย์ออกแบบนะคะ ก็คือตั้งใจให้เป็นเสื้อเชิ้ต oversize แล้วก็ตัวผ้าที่จะใช้เนี่ยจะเป็นผ้าทอที่มีลักษณะมีความหนานิดนึง ดังนั้นโครงเสื้อที่ออกมามันก็จะดูแข็งๆให้ใส่แบบเท่ๆ อาจารย์ก็จะเริ่มต้นการวาดด้วยการลงสีพื้นให้กับเสื้อเชิ้ตทั้งตัวไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ลงแสงเงาเล็กน้อยค่ะแสงเงาที่ใช้นะคะ ก็คือจะใช้สีที่เข้มกว่าสีพื้นนิดหน่อยค่ะ มาลงตรงขอบเส้นเพื่อให้เป็นแสงเงา เมื่อลงเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการทำ texture กันค่ะ ใช้เนื้อผ้าในแบบที่ต้องการนะคะ อาจารย์จะวางรองเอาไว้ข้างล่าง จากนั้นก็จะใช้สีไม้มาระบายทับลงบนตัวเสื้ออีกทีหนึ่งค่ะ ระบายแบบกดลงไปแรงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัว texture ของผ้าที่เราซ้อนอยู่ข้างล่างกระดาษเนี่ย มันก็จะเป็นรอยขึ้นมาตามที่เราใช้สีไม้ระบายค่ะ ก็จะใช้สีไม้นะคะ ระบายทับลงไปอีกชั้นหนึ่งแบบเนี้ยให้ทั่วทั้งตัวเสื้อ หรือระบายเฉพาะตำแหน่งที่เราจะใช้ผ้าตัวนี้ตามดีไซน์ของเราก็ได้ค่ะ ตัวอย่างใน Sketch Design ของอาจารย์ที่อาจารย์ระบายอยู่เนี่ย ก็คือตั้งใจจะใช้ผ้าที่มี texture นะคะ เป็นตัวเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลัง แล้วก็แขนเสื้อในส่วนของปก แล้วก็สาบกลางหน้ากับขอบแขนเนี่ยตั้งใจว่าจะให้เป็นผ้าพื้นนะคะ เพื่อที่จะมาเบรกน้ำหนักความเยอะของของผ้าที่หนาแล้วก็มี texture นะคะ ให้มันดูไม่หนักจนเกินไป ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ เวลาใช้สีไม้ระบายให้เกิด texture บนดีไซน์ของเราแล้วเนี่ย แสงเงามันหายไปนิดหนึ่ง แสงเงาที่ใส่ไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้สีไม้เนี่ยแหละค่ะ ระบายให้มันเกิดแสงเงาขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในการออกแบบแฟชั่นนะนะคะ แสงและเงาบนเสื้อผ้าแล้วก็รอยยับบนเสื้อผ้า เรามีไว้นิดหน่อยพอประมาณให้มันดูสมจริงแค่นั้นพอนะคะ ไม่จำเป็นต้องย้ำให้มันเยอะจนเกินไป เพราะว่าแสงเงาและรอยยับที่เยอะจนเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยสร้างความสับสนให้กับทีมช่างตัดเย็บได้ค่ะ